หลังจากแก่มาแล้วเฮาก็สิมา สอมได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาสอมมาพันไว้ไปปลูก น้ำหมูนี่เฮาก็ยังบ่ได้ ทำความสะอาดเลยยังหก โอ้ย มีหอกกาหมักพร้าว เฮาก็สิมาสอมแล้วก็มาพัน เคียงตั้งแต่มื้อนั้น ลืม เมียนเลย หาแนวนั่งก่อนเด้อจ้า โอ้ย บ่ได้หาแนวมาใส่ยอด ยอดมันเฮาก็สิ เอาไว้ให้งัวกิน ถิ่มขึ้นซาเล้งบ่ยอดมัน นี่แหละ เดี๋ยวถอยซาเล้งมาอีก หนึ่ง สอง ญาติเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย หลายเวียกหลายงาน มีแต่แนวเพิ่นสิเฮ็ด <laughs> ไปเก็บตัวเอง ไปเก็บตัวเองบ่พ่อใหญ่วะ พ่อใหญ่ว่าไปเก็บตัวเองบ่ ไปเก็บหมากนาว มา มา มาซอมหญ้านี่ ไคแต่มีฮ่มอยู่คักพี่น้องเอ้ย ฮ่มกกขาม แคมงอยตะพังของ เห็นคักยุ เช็คให้ดูตากล้องนะ ชัดเจนไหม
เออ
หนังบทนัด ชอบชอบนี่มาอยู่นี่ มาตาย งัวกระห้องโมโมมันเห็นเท้าแก่หยามา
ใช่
นี่ ชอมเลยทีมลงนี่อะไร ขั้นดัง
หนังปีสอง
ซ้อมแล้วแล้วทีมมา มีผู้ช่วยพี่น้องมือนี่ น้องใบเตย น้องใบเตยเป็นผู้ซอย ซอยสอม ซอยสอมเอากาบใบมันที่มันตายออก ให้อา อันนี้บอก อือหือคือฝากเฉยๆ จะมาคักแทน มีดยาย เร็ว อยู่น้ำเจ้านั่นแหละ อยู่ทางหลัง ปานมาหุ่งบ่
ค่ะเด็ก
ใช่
ต้นน้อย
อันนี้ ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยว นี่ ลำใหญ่ คืออ้อยคัก เฮาก็เอาลงไปเสียบโลดพี่น้องเอ้ย เสียบลงดิน เสียบ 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 ตอนตัวที่เฮาปลูกปะไว้มันโป่งแล้วเด้อจ้า โป่งงามแล้วนะ เพราะว่ามันซุ่มคักดิน ดินก็แบบว่าซุ่มคักคัก ดินน้ำท่วม ตอนนี้ดาวก็ซ่อมไว้ได้ คือสิพอปลูกอยู่หม่องหนึ่ง บัดนี้สิมาซ่อมอีกพี่น้องเอ้ย นี่เฮาสิเอาลงไปเหน็บก่อน เพราะว่าย่านอันบ่อนที่เฮาสิลงไปเหน็บนะ ย่านมันแดด เฮาก็เลยสิเอาลงไปเหน็บก่อน บัดแล้วจั่งสิมาซ่อมอีกจ้า อากาศก็ดีคัก ป๊าด ปู ไม้ไผ่บ้านขึ้นเต็มอยู่ มีแต่ลำใหญ่ๆ นี่คุณพ่อเพิ่นตัด เพิ่นสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามบ่นี่หรือแนวใด เออ บ่แม่น เพิ่นสิจักตอกเนาะ คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดบั้งข้าวหลาม นั่นลำน้อยๆ นะ พอดีเฮ็ดบั้งข้าวหลาม บ่ได้ชวนคุณพ่อเฮ็ดกิน เด็กๆ จะพากันเฮ็ดอีหยัง <laughs> ป๊าด คนน้อยเฮ็ดหยังคนน้อย ป๊าด ปิ้นหน้ามาดู ป๊าด รถคันบักใหญ่ รถถีบห้าง สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
ผู้ซอยได้นี่พี่น้องเอ้ย
วีกวีก
<laughs> โอเคจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ดาวก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้แหละเด้อ บ๊ายบายเลยน้องมะนาวนะ ไปจ้า เดี๋ยวเฮาก็ถ่าไปเบิ่งตอนเฮาลงไปปลูก โอเคจ้า